สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับถือว่ายังเป็นเดือนที่คุณเองยังเจอสภาวะกับเรื่องของความเครียดนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องราวอะไรต่างๆหลายๆอย่างมันจะค่อนข้างค่อยๆคลายไปทีละเปาะทีละเปาะนะครับในเดือนนี้แต่ยังไงซะเรื่องของความเครียดก็ยังเกิดกับคุณอยู่นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลกันว่าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยชาวลัคนาตุลจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกต้นคลิปอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมนะครับไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนาตุลนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนของคุณเองเนี่ยก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้เนี่ยดาวตัวตนของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะเนี่ยทั้งเดือนเลยนะครับเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในภพลาภะที่แปลว่าความสำเร็จลาภผลแน่นอนครับมันจะส่งผลให้คุณเองก็ยังมีโอกาสกับการทำอะไรได้สำเร็จนะครับคุณจะค่อนข้างไปโฟกัสกับการมุ่งเน้นความสำเร็จลาภผลที่จะอยากได้เข้ามานะครับดาวศุกร์เวลาไปอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุดมเกณฑ์ซึ่งมันก็เลยยังส่งผลให้คุณเนี่ยก็ยังดูมีศักยภาพดีกับการทำอะไรต่างๆนะครับแต่ข้อเสียก็คือการที่ดาวศุกร์เองเนี่ยนะครับต้องโดนดาวเสาร์เล็งนะครับซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นศุกร์กับเสาร์เวลาโดนเขาเล็งกันเนี่ยมันจะทำให้คุณดูมีความเครียดดูมีความกดดันดูมีความคาดหวังนะครับหรืออาจจะมีเรื่องให้ทุกข์ใจนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าการที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในภพลาภะเนี่ยมันทำให้คุณเองเนี่ยเหมือนกับเป็นเป้าสายตาด้วยนะคนค่อนข้างให้ความสนใจคุณแต่บางทีดาวเสาร์ที่เล็งอยู่เนี่ยมันอาจจะทำให้บางทีสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยแหละมันเป็นตัวกดดันกับสิ่งที่คุณอยากได้เพราะในเดือนนี้เนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหรือความสำเร็จเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงก่อนวันที่ สิบแปด เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเกณฑ์กับการที่จะได้ได้ง่ายๆเหมือนกันเพราะดาวเรื่องของโชคลาภเองดาวอาทิตย์ที่ตัวคุณไปอยู่เนี่ยเขาก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศซึ่งมันแปลว่าก็มีเกณฑ์กับการได้ยากนะมีความผันผวนยกเว้นว่าถ้าเกิดใครที่ทำเกี่ยวกับด้านต่างประเทศด้านออนไลน์ด้านสายมูอ่ะแน่นอนคุณยังมีโอกาสกับการสำเร็จด้านนั้นได้แต่ไอ้เรื่องความเครียดยังไงก็เครียดเพราะดาวเสาร์ก็เล็งตัวคุณอยู่นะครับถามว่าเหตุผลที่ทำให้คุณเครียดเนี่ยอ่ะโดยเรื่องหลักๆอาจจะมาจากเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องก็ได้เพราะดาวเสาร์มาจากคำว่าพันธุนะครับหรือใครที่อยู่ในช่วงของการเรียนการศึกษาแน่นอนครับมันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณค่อนข้างเครียดอีกเรื่องนึงมันอาจจะเป็นที่คุณเองก็มีความคาดหวังกับการอยากได้อะไรที่เป็นทรัพย์ใหญ่ๆใหม่เนี่ยนะครับเพราะว่าดาวพันธุดาวเสาร์เนี่ยไปอยู่ในคำว่าปุตตะนะครับอสังหาทรัพย์ใหญ่ๆใหม่ๆแต่ว่า เวลามันเล็งกับตัวคุณแล้วมันเป็นคู่ศัตรูมันเหมือนกับมันมีความอยากได้มีความอยากมีซึ่งบางทีมันก็อาจจะเป็นตัวกดดันกับตัวคุณเองให้เครียดได้เหมือนกันนะครับและในเดือนนี้นะครับก็ยังมีดาวราหูที่เล็งตัวคุณอยู่ซึ่งก็ยังเป็นพินทุบาทมันก็ยังมีเรื่องให้คุณต้องคอยวุ่นวายอยู่ด้วยนะครับดาวราหูมาจากคำว่าปุตตะเรื่องของลูกหลานหรือเรื่องของบริวารก็ยังมีส่วนทำให้อะไรที่มันดูวุ่นวุ่นสำหรับคุณอยู่นะครับประกอบกับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวก็ไปรวมอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศสลายดวงเลยนะครับดาวอังคารที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับการเงินที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคู่ก็ไปอยู่ในภพวินาศก็อาจจะแบบมีจังหวะกับการที่แบบจะต้องห่างต้องแยกกันหรือให้ความเป็นส่วนตัวกันเนี่ยเพราะไม่งั้นมันก็จะสร้างความอึดอัดต่อกันนะครับแต่ข้อดีก็คือเดี๋ยวพอวันที่สามดาวอังคารเขาก็ย้ายมาทับตัวคุณเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินก็จะมีเกณฑ์เข้ามานะครับเรื่องคู่ก็จะค่อนข้างโอนอ่อนและคล้อยตามคุณได้ดีขึ้นนะครับพอวันที่สิบห้าดาวพุธเขาก็ย้ายเข้ามาทับตัวคุณด้วยซึ่งดาวพุธมาอยู่ตรงนี้ดาวเขายังมีกำลังดีนะครับดาวเขาออกจากจุดพีคมายังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขอยู่นะครับซึ่งก็มีกำลังเด่นแถมดาวพุธเวลามาอยู่ในราศีตุลเนี่ยสำหรับคนลัคนาตุลเนี่ยนะครับเขาก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วยซึ่งดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศอ่ะบางทีมันอาจจะยังมีเรื่องของความอึดอัดหรืออะไรที่มันมีความเร่งด่วนที่สัมพันธ์กับคุณอยู่แต่ดาวพุธความหมายหนึ่งก็มาจากคำว่าสุภะที่แปลว่าความเจริญการส่งเสริมการสนับสนุนก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนได้ดีกว่าตอนที่เขาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับแต่มีจุดที่ต้องระวังนิดนึงก็คือในช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก ที่ดาวพุธเขาเพิ่งย้ายมาและดาวราหูยังไม่ได้ย้ายไปเนี่ยนะครับซึ่งพุธกับราหูมาเล็งกันอันนี้เป็นจังหวะที่คุณต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจานะครับมันอาจจะมีเหตุให้เป็นเหตุให้คุณจะดูเกรี้ยวกราดหรือมีความขัดแย้งทะเลาะกับบริวารได้ง่ายหน่อยในช่วงนี้มีปากมีเสียงกันเนี่ยนะครับพอวันที่สิบเจ็ดดาวราหูย้ายจริงๆการย้ายของดาวราหูนะครับค่อนข้างส่งผลดี หลายๆมุมเลยเพราะมันทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความมัวเมานะครับหรือคนที่แบบมีเกณฑ์กับการมัวเมาที่จะต้องมาสัมพันธ์กับคุณหรือแม้แต่ความวุ่นวายอะไรต่างๆที่คุณอาจจะต้องเจอกับเรื่องหุ้นส่วนกับเรื่องความรักเนี่ยมันก็จะหมดไปนะครับซึ่งผมทำคลิปแบบละเอียดไว้ให้แล้วนะครับก็ลองเข้าไปชมได้นะครับเพียงแต่ว่าในมุมที่เป็นข้อเสียก็คือราหูเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะที่ไปเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารพอไปอยู่ในคำว่าอริเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเกณฑ์ทำให้เรื่องของลูกหลานบริวารเนี่ยอาจจะมีความขัดแย้งกับคุณได้ง่ายขึ้นอีกหรือมีเกณฑ์ที่เขาก็จะสร้างปัญหาอะไรกับคุณได้ง่ายขึ้นซึ่งมันก็จะไปตอกย้ำว่าคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์กับการจะต้องเครียดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของลูกหลานบริวารก็อาจจะสร้างความเครียดกับคุณเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับพอวันที่ สิบแปด ดาวอาทิตย์ก็ย้ายมา การย้ายมาของดาวอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างส่งผลดีกับตัวคุณมากเลยนะครับเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเรื่องของความสำเร็จพอออกจากภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศและมาทับตัวมันทำให้คุณมีเกณฑ์กับการทำอะไรสำเร็จได้ดีขึ้นไอ้เรื่องความเครียดก็ยังเกิดอยู่นะครับเพราะดาวเสาร์ยังเล็งกับดาวศุกร์อยู่เพียงแต่ว่าพอดาวความสำเร็จมาทับตัวมันทำให้คุณมีเกณฑ์สำเร็จได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมในขณะที่ดาวอาทิตย์ไปอยู่บ้านดาวศุกร์และดาวศุกร์อยู่บ้านดาวอาทิตย์เป็นดาวสลับเรือนเรื่องของความสำเร็จกับตัวคุณสลับบ้านกันคุณไปมุ่งเน้นหาความสำเร็จแต่ความสำเร็จก็มีโอกาสเข้ามาเกิดกับคุณอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแถมดาวอาทิตย์พอมาอยู่จุดนี้ดูเผินๆเหมือนจะอ่อนกำลังดาวได้ตำแหน่งนิดแต่ดาวอาทิตย์เวลามาทับลัคนาของคนลัคนาตุลเนี่ยเขาเรียกว่าได้นระองค์เกณฑ์นะครับซึ่งเป็นทำให้ดูมีความแข็งแกร่งในดวงก็มีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จอะไรต่างๆได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ความเครียดยังเกิดครับในเดือนนี้สำหรับคนลัคนาตุลแต่ว่าเรื่องราวอะไรต่างๆมันจะอยู่ในมุมที่ลดความอึดอัดลดความวุ่นวายอะไรต่างๆไปในมุมที่ดีขึ้น มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยช่วงต้นเดือนนะครับดาวการเงินของคุณเนี่ยยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับคือวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเนี่ยซึ่งพอเวลาดาวการเงินเนี่ยนะครับดาวอังคารไปอยู่ตำแหน่งนี้เวลาดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเนี่ยในมุมที่ต้องระวังมันก็ต้องระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหายเรื่องของการเงินที่มันยังต้องระวังการโดนเบี้ยวโดนโกงอะไรกันอยู่นะครับแถมในช่วงที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ต้องเจออยู่กับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับและเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะมันอาจจะส่งผลให้ก็ต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับการเงินที่มันมีเหตุของความขัดแย้งจากเรื่องของผลประโยชน์หรือเป้าหมายอะไรที่เกี่ยวกับการเงินที่มันไม่สอดคล้องกันมันเป็นเหตุให้ขัดแย้งกันนะครับแต่ในมุมที่ดีก็มีพระดาวอังคารตำแหน่งนี้ดาวเขาได้ตำแหน่งมหาจักรมีกำลังยิ่งใหญ่ดีนะครับถึงแม้จะไปเจอกับดาวที่ไม่ค่อยส่งผลดีแต่ดาวเจ้าของบ้านดาวพุธที่เป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศเองเขาก็มีกำลังโดดเด่นเพราะฉะนั้นถ้าคาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับการเงินหรือใครที่ทำธุรกิจที่ไปเกี่ยวกับด้านต่างประเทศหรือธุรกิจออนไลน์หรือแม้แต่ธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านสายมูนะครับสิ่งเร้นลับอะไรต่างๆเนี่ยหรือแม้บางทีเงินอะไรที่มันเป็นเงินแบบลับๆที่มันบอกใครไม่ได้เนี่ยมันยังมีโอกาสกับการได้เงินอะไรจากด้านนั้นเข้ามาได้ดีอยู่และถ้าได้เนี่ยก็เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะเพราะดาวมันได้ตำแหน่งมหาจักรแค่มันอาจจะไม่ได้ได้มาแบบง่ายๆแหละแต่ถ้าได้เนี่ยมันจะเป็นก้อนใหญ่เลยนะครับคราวนี้พอวันที่สามดาวการเงินของคุณก็ย้ายมาทับตัวก็แน่นอนครับเวลาดาวการเงินมาทับตัวมันก็จะเป็นจังหวะที่มีเงินเข้ามาเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าดาวอังคารเนี่ยเวลามาอยู่ช่องนี้เขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าประนะครับมันก็อาจจะไม่ได้เป็นเงินอะไรที่มันก้อนใหญ่มากนักหรือบางทีการเข้ามามันก็อาจจะไม่ได้มีความต่อเนื่องเวลาดาวมันเป็นประมันอาจจะไม่ได้มีความต่อเนื่องนะครับหรือบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเงินที่มันจะต้องผ่านคนอื่นมาก่อนนะครับอะไรที่ธุรกิจที่เข้ามาตอนนี้ อาจจะไม่ได้แบบมาดีลกับคุณโดยตรงเป็นจุดที่มันต้องผ่านคนอื่นมาก็มีแนวโน้มกับเรื่องการเงินในส่วนนั้นแต่ข้อดีก็คือพอมันออกจากภพวินาศมันก็ไม่ต้องระวังการโดนโกงมันก็ไม่ได้ดูแบบยากและนะครับในจังหวะนี้ช่วงวันที่สามถึงวันที่สิบสี่เนี่ยคุณอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลามีดาวอาทิตย์กับดาวพุธที่เป็นเรื่องของคู่เอกสารเนี่ยที่มันไปอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยมันอาจจะมีความผิดพลาดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารเรื่องของสัญญาได้ง่ายนะครับในขณะที่ดาวการเงินของคุณเป็นประบางทีมันอาจจะต้องผ่านคนอื่นมาเพราะฉะนั้นช่วงนี้การเซ็นเอกสารอะไรนะครับต้องรอบคอบระมัดระวังหน่อยนะครับพอวันที่สิบห้าดาวพุธก็ย้ายมาสัมพันธ์กับดาวอังคารดาวการเงินของคุณซึ่งดาวพุธมาจากคำว่าวินาศอ่ะช่องทางการเงินอะไรที่เกี่ยวกับด้านออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยยังมีโอกาสเกิดได้อยู่ถึงแม้เงินที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเงินอะไรที่มันก้อนใหญ่ๆต่อเนื่องมากนักนะครับดาวพุธมาจากคำว่าสุภะยังมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนอะไรกับเรื่องของการเงินที่มันยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับและพอสิบเจ็ดดาวราหูย้ายนะครับดาวราหูย้ายเนี่ยก็อาจจะถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับดาวราหูเนี่ยความหมายหนึ่งเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะที่หมายถึงเรื่องของการลงทุนก็ได้พอดาวเนี่ยมันไปอยู่ในคำว่าอริมันอาจจะส่งผลให้อะไรที่ใครที่อยู่ในสายของการลงทุนหรือนักลงทุนเนี่ยมันก็อาจจะดูยากขึ้นหน่อยนะครับดูมีความต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับคราวนี้จุดที่ดีอีกอย่างก็คือมันส่งผลดีกับเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาที่อาจจะดูมีความแปรปรวนกับเรื่องหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาน้อยลงไปเพราะดาวราหูย้ายออกไปมันไม่เป็นพินทุบาทแล้วนะครับพอวันที่สิบแปดดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาร่วมด้วยนะครับดาวอาทิตย์ไม่ค่อยถูกกับดาวการเงินของคุณอาจจะส่งผลให้มันก็ยังมีเหตุอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินมันมีความขัดแย้งหรือต้องระวังการขัดผลประโยชน์กันเนี่ยแหละนะครับแต่ในมุมที่ดีพอดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวเขามีกำลังดีมันก่อให้เกิดความแข็งแกร่งดีนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภและเขาสลับบ้านกับตัวคุณเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสกับการได้อะไรที่มันเป็นเหมือนแบบได้แบบโชคลาภได้มาแบบเอ่อง่ายๆได้มากขึ้นนะครับแค่บางทีก็ยังต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะมีเหตุของการขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์กับด้านการเงินอยู่ได้เหมือนกันนะครับแต่อย่างน้อยอย่างที่บอกครับมันมีเกณฑ์ที่จะได้อะไรเหมือนแบบได้เป็นลาภบ้างอะนะครับประมาณนี้ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาตุลนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวจันทร์นะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยไม่ได้มีดาวอะไรมาสัมพันธ์หรือโคจรมาอยู่ในราศีกรกฎที่เป็นเรื่องของภพการงานของคุณนะครับเราก็ไปดูองค์ประกอบอื่นกับเรื่องของการงานกันนะครับจุดแรกเลยก็คือดาวพฤหัสที่เล็งตัวคุณอยู่เนี่ยยังได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะมันยังส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆยังทำได้ดีเพื่อนร่วมงานยังมีส่วนกับการช่วยสนับสนุนกับคุณได้ดีนะครับ ส่วนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะครับดาวราหูที่เป็นคำว่าปุตตะมาเล็งตัวคุณอยู่และเป็นพินทุบาทนะครับก็ถือว่าลูกน้องก็ยังมีส่วนกับการมาร่วมอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าบางทีมันก็จะมีเรื่องของความวุ่นวายกับเรื่องของลูกน้องนะครับแต่อย่างที่เคยบอกไปว่าบางทีไอ้ความวุ่นวายมันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็นปัญหานะครับแต่ว่าพอยก็คือเดี๋ยวเดือนนี้เนี่ยพอวันที่สิบเจ็ดเนี่ยที่ดาวราหูเขาจะย้ายไปอยู่ในภพอริเนี่ยมันอาจจะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารนะครับดูดื้อขึ้นนะครับดู คุมยากขึ้นดูแข็งเมืองง่ายขึ้นหรืออาจจะมีเหตุของความขัดแย้งกับเรื่องของลูกน้องและบริวารได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ในมุมที่ดีก็คือพอดาวราหูย้ายพ้นไปเนี่ยมันทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยความวุ่นวายที่เกิดจากคู่ค้าคู่สัญญามันก็ลดลงนะครับคราวนี้องค์ประกอบอื่นนะครับก็คือในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะก่อนวันที่สิบห้าเนี่ยคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับเรื่องของงานเอกสารมากหน่อยนะครับเพราะว่าการที่ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยเขาไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศมันเป็นคู่เอกสารมันอาจจะส่งผลให้มีเรื่องของความผิดพลาดอะไรที่เกี่ยวกับด้านของเอกสารอันนี้ถือว่าต้องระมัดระวังเลยนะครับการย้ายของดาวอังคารตั้งแต่วันที่สามมาทับตัวคุณข้อดีก็คือมันจะส่งผลให้จังหวะนี้มีโอกาสกับเรื่องการเงินเข้ามานะครับหรือคู่ค้าคู่สัญญาของคุณก็จะค่อนข้างโอนอ่อนยอมคุณฟังคุณได้มากขึ้นนะครับพอวันที่สิบห้าเนี่ยนะครับดาวพุธเขาก็จะย้ายเข้ามาร่วมกับตัวคุณด้วยอ่ะก็จะมีเกณฑ์เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาร่วมในงานนะครับให้โอกาสอะไรต่างๆนะครับแต่ก็ยังคงต้องระวังคำพูดคำจานะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ดาวพุธกับดาวอังคารเจอกันเนี่ยคุณก็จะแบบบางทีก็จะพูดอะไรไม่ค่อยคิดอันนี้จะต้องระวังนะครับโดยเฉพาะช่วง สิบห้ากับสิบหกที่ดาวราหูเขายังไม่ย้ายไปเนี่ยมันกลายเป็นดาวพุธเจอกับดาวราหูนะครับคุณอาจจะดูเกรี้ยวกราดใช้คำพูดอะไรกับลูกน้องแรงหน่อยเป็นเหตุให้ขัดแย้งและบางทีแม้แต่กับหัวหน้าเองคุณก็มีเกณฑ์กับการโดนคำพูดคำจาอะไรที่แบบโดนตำหนิอะไรก็ได้เพราะดาวพุธความหมายหนึ่งก็มาจากคำว่าสุภะก็เล็งอยู่กับดาวราหูนะครับก็อาจจะโดนคำพูดอะไรต่อว่าจากหัวหน้าได้เหมือนกันนะครับแต่พอสิบเจ็ดเนี่ยดาวราหูย้ายออกไปนะครับความวุ่นวายอย่างที่บอกครับเรื่องของคู่ค้าหุ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ลดลงแต่ข้อเสียก็คือเรื่องของบริวารอาจจะสร้างปัญหาได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับพอวันที่สิบแปดดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาอันนี้อยู่ในมุมที่ดีนะครับมันส่งผลให้คุณมีเกณฑ์กับการทำอะไรสำเร็จได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานก็เช่นกันนะครับถึงแม้มันจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเจอเรื่องของความเครียดกับการคาดหวังกับความสำเร็จที่บางทีมันอาจจะส่งผลกดดันให้คุณเครียดเองเนี่ยแหละนะครับคราวนี้ถ้ามาดูจังหวะที่ดีกับเรื่องของงานที่มันมีโอกาสกับการเหมาะกับการเจรจาหรือการที่จะได้เข้ามานะครับก็ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเนี่ยดาวการงานของคุณเนี่ยนะครับเล็งตัวคุณอยู่นะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยดาวการงานดาวจันทร์ของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับซึ่ง เป็นจังหวะที่ดาวมีกำลังดีมันมีโอกาสกับการได้งานอะไรใหญ่ๆเข้ามาได้ดีนะครับแถมอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวคู่ธาตุดินกันมันก็มีโอกาสกับการได้งานอะไรที่มันดูชัดเจนขึ้นนะครับแค่มันอาจจะไม่ได้ง่ายมากนักเพราะเวลาดาวได้ตำแหน่งมหาจักรมันต้องฟันฝ่าอยู่แล้วและในช่วงต้นเดือนดาวเรื่องความสำเร็จของคุณก็ยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศอยู่มันก็ไม่ได้ง่ายแต่มีโอกาสกับการได้งานใหญ่นะครับเข้ามาในจังหวะนี้ อีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดนะครับดาวการงานของคุณมาอยู่ในภพสุภะมันมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนกับเรื่องการงานถึงแม้ว่าณตอนนั้นเนี่ยดาวอะไรที่เกี่ยวกับการสนับสนุนนะครับยังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่า วินาศมันก็อาจจะยังส่งผลให้ไม่ได้แบบได้รับงานที่แบบง่ายนักนะครับอาจจะมีความไม่คุ้นเคยแต่ถ้าเกิดใครที่อยู่สายต่างประเทศสายออนไลน์จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างส่งผลดีเพราะดาวจันทร์ไปเจอดาวเกตมันทำให้มีโอกาสกับความหลากหลายของโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนหรือได้รับการยอมรับได้ดีในเรื่องการงานวันที่แปดถึงวันที่เก้านะครับดาวการงานมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรอันนี้เป็นจังหวะที่งานเข้ามาต่อเนื่องดีนะครับถ้าเกิดดีลงานได้ช่วงนี้ก็จะเป็นงานที่ระยะยาวถาวรได้ดีสิบสองถึงสิบสี่นะครับดาวการงานมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศแต่ดาวจันทร์ตำแหน่งนี้ดาวได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับแสดงว่ามันมีโอกาสกับการมีโชคกับเรื่องการงานเพียงแต่ว่ารูปแบบของงานมันอาจจะได้งานอะไรที่มันด่วนๆนะครับงานที่มันดูยากหน่อยมีความไม่คุ้นเคยหรืออย่างที่บอกถ้าเกิดใครอยู่ในสายต่างประเทศสายคดีความสายงานวิจัยอะไรแบบนี้งานจังหวะแบบนั้นเนี่ยเข้ามาได้ดีเพราะดาวจันทร์มันไปเจอกับดาวพุธที่แข็งแรงเจ้าของบ้านนะครับเป็นคู่มิตรกันดาวจันทร์เองก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยสิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับถึงแม้ดาวจันทร์ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากนักแต่เวลาดาวการงานมาทับตัวก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ดาวการงานเข้ามานะครับและในช่วงนั้นเนี่ยดาวพุธเขาก็ย้ายช่วงสิบห้าก็ดาวพุธก็มาเจอกับดาวจันทร์มันก็มีโอกาสกับการได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนกับเรื่องการงานได้ดีนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นะครับเป็นจังหวะที่ดาวการงานมาเล็งตัวคุณอีกรอบหนึ่งได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชก็เป็นงานที่ได้ใหญ่นะครับแต่ช่วงนี้ดีขึ้นมาอีกก็คือตรงที่ดาวราหูเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันดูวุ่นวายน้อยลงนะครับส่วนช่วงที่ต้องระวังมากหน่อยก็คือ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด นะครับมันเป็นจังหวะที่ดาวการงานของคุณเนี่ยไปตกภพอริในช่วงนี้งานอาจจะเจอปัญหาได้นะครับและตอนนั้นเนี่ยดาวราหูที่เป็นดาวเรื่องของลูกน้องเนี่ยก็ไปอยู่ในภพอริและอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานที่เกิดจากลูกน้องนะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง มาดูในเรื่องความรักของคนลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอังคารนะครับแต่เดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีดาวใหญ่ยังมาอยู่ในช่องความรักของคุณก็คือดาวพฤหัสดาวพฤหัสยังได้ตำแหน่งราชาโชคในมุมที่ดีดาวพฤหัสอยู่ในช่องความรักมันก็ส่งผลดีกับเรื่องของการมีเหตุมีผลอะไรที่เกี่ยวกับความรักได้ดีนะครับแต่การมีดาวราหูมาอยู่ก็ยังมีผลอิทธิพลกับความวุ่นวายที่ยังเกิดขึ้นอยู่ซึ่งราหูจะอยู่ ในจุดนี้เนี่ยเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลเรื่องของความวุ่นวายในช่วงก่อนราหูย้ายเนี่ยแหละก่อนวันที่สิบเจ็ดเนี่ยแหละ ก็ยังมีเกณฑ์ที่ยังวุ่นวายได้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับการที่ดาวอังคารถ้าเป็นดาวความรักของคุณเองเลยเนี่ยเขามาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับเวลาดาวความรักไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเนี่ยมันเป็นช่วงที่ดูจะคู่นะครับอาจจะสร้างความอึดอัดให้คุณหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์กับการอึดอัดกับเรื่องของความรักได้เหมือนกันนะครับแต่ดาวอังคารตำแหน่งนี้เนี่ยดาวเขาได้ตำแหน่งมหาจักรดาวมีกำลังยิ่งใหญ่แสดงว่าคู่ของคุณเขาก็มีความเป็นตัวเองได้สูงนะครับและอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่ดูมีความพร้อมปะทะพร้อมจบพร้อมแยกได้เหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ แต่ในมุมที่ยังมีมุมที่ดีก็คือเขาเนี่ยยังอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าของบ้านนะครับที่เป็นคำว่าวินาศและมีกำลังดีเพราะฉะนั้นในช่วง หนึ่งถึงสอง เนี่ยถ้าเกิดคุณให้ความเป็นส่วนตัวนะครับหรือทำอะไรให้ความเป็นส่วนตัวกันแยกกันบ้างเนี่ยก็อาจจะลดความอึดอัดลดการที่จะมีเหตุของการขัดแย้งกับเรื่องของความรักลงไปได้ดีนะครับพอวันที่สามดาวความรักก็ย้ายมาทับตัวอันนี้ในมุมที่ดีก็คือมันก็จะเป็นช่วงที่คู่ของคุณเขาก็จะแบบดู ความเกรี้ยวกราดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงและเวลามาทับตัวคุณก็คือเขาจะค่อนข้างมาให้ความสำคัญกับคุณเขาค่อนข้างจะโอนอ่อนคล้อยตามกับคุณนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประและก็มาอยู่กับตัวคุณแสดงว่าเขาค่อนข้างจะพร้อมที่จะยอมคุณในจังหวะนี้นะครับพอวันที่สิบห้าดาวพุธก็ย้ายมาร่วมกับดาวความรักนะครับก็ยังมีเรื่องของความอึดอัดกันอยู่บ้างนะครับอย่างที่บอกนะครับดาวพุธความหมายหนึ่งมาจากคำว่าวินาศเพราะฉะนั้นก็ยังให้ความเป็นส่วนตัวกันบ้างเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ดาวพุธก็มาจากคำว่าสุภะเวลามาทับตัวและสัมพันธ์กับความรักนะครับมันก็ยังค่อนข้างให้ความเชื่อใจนะครับให้การยอมรับอะไรต่างๆกันได้ดีนะครับแต่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือเวลาดาวพุธเจอกับดาวอังคารคุณต้องระวังเรื่องคำพูดอยู่แหละนะครับและดาวพุธจังหวะนั้นมาเล็งกับดาวราหูที่เป็นคำว่าปุตตะนะครับก็อาจจะระวังอาการล้อการแหย่อะไรแบบเล่นๆแบบเด็กๆเนี่ยบางทีอาจจะเป็นปมให้ทะเลาะกันก็ได้เพราะตอนนั้นดาวราหูเขายังไม่ย้ายนะครับช่วงวันที่ สิบห้า สิบหกเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังมากหน่อยหรือถ้าเกิดมันมีอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่แบบอยากจะแทรกอยากจะเข้ามาอยากจะเพิ่มอยากจะเสริมเข้ามาอะไรแบบนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับที่บางทีคุณคิดว่าเป็นแค่เรื่องของความสนุกสนานอะไรนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรเงี้ยจังหวะนั้นเนี่ยมีโอกาสกับการมีปัญหาเป็นเรื่องกันได้เหมือนกันก็ต้องระวังนะครับแต่เดี๋ยวพอ วันที่ สิบเจ็ด ไปแล้วดาวราหูย้ายพ้นออกไปอย่างน้อยมันก็ทำให้ความวุ่นวายกับเรื่องความรักของคุณเนี่ยโดยรวมเนี่ยนะครับถือว่ามันดูลดลงไปเลยมันเริ่มเปิดศักราชที่เรื่องเกี่ยวกับความรักมันดูโปร่งขึ้นสำหรับคุณนะครับมันลดอะไรที่แบบพยายามจะเข้ามาแทรกมาสิ่งเร้าต่างๆที่บางทีมันอาจจะส่งผลให้คุณเผลอใจไปได้เนี่ยมันก็จะลดกับเรื่องของความรักไปเพราะมันจะเหลือแต่ดาวที่มีเรื่องของการมีเหตุมีผลการมีสติได้ดีขึ้นกับเรื่องความรักของคุณนะครับและเดือนนี้ก็ยังเป็นช่วงที่คู่คุณค่อนข้างโอนอ่อนตามคุณด้วยเช่นกันนะครับพอวันที่สิบแปดดาวอาทิตย์ย้ายมานะครับก็มาสัมพันธ์กับดาวความรักซึ่งอาจจะเป็นดาวที่ไม่ค่อยถูกกันแหละเป็นดาวคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีเหตุกับการคอยจะขัดกันกับเรื่องเป้าหมายนะครับคิดเห็นอะไรไม่ค่อยตรงกันการอยากได้อะไรที่มันไม่สอดคล้องกันเนี่ยมันยังมีเหตุให้ขัดแย้งกันได้แต่การที่ดาวคู่ของคุณเป็นประแล้วมาทับตัวคุณนั่นหมายความว่าเขาจะยังค่อนข้างยอมคุณ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดนะครับในมุมที่ดีก็คือเดี๋ยวพอราหูย้ายเนี่ยมันทำให้ความมัวเมาเผลอไผลอะไรกับคุณที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยมันลดลงนะครับและบางทีมันจะลดปริมาณของคนที่เข้ามาสัมพันธ์กับคุณที่แบบอาจจะเป็นคนเทาๆเป็นคนที่ดูมีความลุ่มหลงมัวเมากับเรื่องต่างๆอะไรได้ง่ายเนี่ยมันก็จะลดกลุ่มคนเหล่านั้นไปเพราะดาวราหูออกจากช่องความรักของคุณไปแล้วนะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยก็อาจจะยังต้องรออีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในช่วงต้นเดือนที่ดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาจักรก็จริงนะครับมีโอกาสกับคนมีศักยภาพอะไรที่ได้พบเจอแต่ดาวไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยเขาอาจจะดูมีอะไรที่มันปกปิดคุณหรือเขาอาจจะแบบไม่ได้พร้อมกับการจะเปิดเผยสถานะกับความสัมพันธ์ของคุณนะครับส่วนพอตั้งแต่วันที่สามไปที่ดาวอังคารย้ายมาทับตัวเนี่ยแต่ดาวอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประนะครับมันอาจจะดูมีความไม่ได้เสถียรกับเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นนะครับหรือจุดที่คุณต้องระวังเลยบางที คู่คนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเพราะเวลาดาวเป็นประมันอาจจะมีคำว่าอื่นมันก็จะแปลว่าคู่คนอื่นมาสัมพันธ์กับคุณซึ่งถือว่ายังเป็นเดือนที่ต้องระวังอยู่รออีกนิดนึงครับรอให้ดาวอังคารเขาแข็งแรงมั่นคงมันจะส่งผลดีกับความรักมากกว่า มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวอาทิตย์นะครับซึ่งในช่วง หนึ่งถึงสิบเจ็ด เนี่ยดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยถ้าในมุมเสียนะมันก็คือเวลาจะได้อะไรหรือจะสำเร็จอะไรเนี่ยมันดูยากมันต้องคอยพลิกแพลงถึงจะสำเร็จกับเรื่องนั้นได้นะครับยกเว้นว่า การที่คุณทำอะไรที่ไปเกี่ยวกับด้านคำว่าวินาศนี่แหละเกี่ยวกับด้านคดีความเกี่ยวกับด้านต่างประเทศเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับเกี่ยวกับอะไรที่ต้องไปเรื่องของการสืบค้นวิจัยอะไรแบบนี้นะครับหรือแม้แต่ออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ที่ยังสำเร็จกับด้านนั้นได้อยู่เพราะดาวพุธเองที่เป็นดาวเจ้าของบ้านคำว่าวินาศเองเนี่ยเขามีกำลังดีและเขาก็พอเจ้าของบ้านแข็งแรงเวลาดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ตรงนั้นมันก็มีโอกาสกับการได้อะไรกับเรื่องนั้นได้อยู่นะครับในเดือนนี้เนี่ยนะครับการที่ดาวตัวคุณเนี่ยนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศมันยังส่งผลให้คุณเองเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์กับเกิดความสมบูรณ์นะพระดาวได้อุดมเกณฑ์แล้วก็ไปอยู่ในช่องโชคลาภมันยังทำอะไรได้มีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้สำเร็จได้ง่ายนะครับเพราะนอกจากดาวความสำเร็จไปอยู่ในคำว่าวินาศที่แปลว่ายากแปลว่าผันผวนดาวตัวคุณเองเนี่ยที่อยู่ในช่องโชคลาภก็โดนดาวคู่ศัตรูเล็งมันเหมือนกับมันมีเหตุให้ต้องเครียดนะครับบางทีคาดหวังว่าจะได้แต่มันอาจจะไม่ได้ได้ดังที่หวังก็ได้นะครับมันก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้นะครับแต่จุดที่ดีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภและความสำเร็จเนี่ยมันจะค่อนข้างไปเด่นชัดมากขึ้นอีกนะครับหลังวันที่สิบแปดก็คือเดี๋ยวดาวเขาก็จะย้ายกันเนี่ยแหละนะครับแต่พอวันที่สิบแปดเนี่ยดาวอาทิตย์ก็จะย้ายไปอยู่จุดนี้ซึ่งดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรื่องของบ้านดาวศุกร์ในขณะที่ดาวศุกร์อยู่บ้านดาวอาทิตย์เป็นดาวสลับเรือนนะครับมันก็ส่งผลให้มีโอกาสกับเรื่องการที่คุณไปมองหาเรื่องความสำเร็จไขว่คว้าความสำเร็จลาภผลและเรื่องของความสำเร็จลาภผลก็มีโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณได้นะครับดาวอาทิตย์ไปอยู่ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นนิดแต่ดาวเขาได้องค์เกณฑ์มันก็เลยทำให้มีความแข็งแกร่งมีโอกาสกับเกิดความสำเร็จที่มันจะเกิดกับคุณได้แล้วนะครับเกิดได้ดีเลยในจังหวะช่วงนี้แต่เรื่องความเครียดกับการที่กว่าจะได้มามันก็มีเหตุให้ต้องเครียดแหละแต่อย่างน้อยมันก็ส่งผลให้ตัวคุณเองก็แข็งแรงขึ้นและดาวเรื่องของความสำเร็จเขาก็อยู่ในจุดที่มันได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเพียงแต่ว่าเวลาดาวความสำเร็จนะครับต้องมาเจอกับดาวอังคารที่เป็นคู่ศัตรูเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้บางทีอะไรที่เกี่ยวกับคู่คู่ค้าหุ้นส่วนก็อาจจะมีเป้าหมายอะไรที่มันไม่ค่อยสอดคล้องกันก็ได้คอยจะขัดกันกับเรื่องของเป้าหมายหรือสิ่งที่อยากได้เข้ามาก็ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ถือว่ายังสำเร็จได้อยู่แค่ลักษณะของความสำเร็จมันต่างกันนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกมันอาจจะได้ยากหน่อยหรือต้องไปเกี่ยวกับอะไรที่มันดูต้องเอ่อเกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับออนไลน์แต่พอช่วงครึ่งหลังของเดือนพอดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยนะครับมาได้องค์เกณฑ์เนี่ยคราวนี้มันมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จอะไรได้หลากหลายทางมากขึ้นเพียงแต่ว่ามันก็ยังมีเหตุให้คอยเครียดกับเรื่องของความสำเร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้นสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับถ้าจะมองว่าโอกาสกับการมีโชคลาภที่มันจะเกิดได้ดีเนี่ยก็แน่นอนว่าหลังวันที่สิบแปดไปมันก็จะมีโอกาสกับการมีโชคลาภอะไรได้ดีมากกว่าเพราะดาวโชคลาภมาทับตัวตัวไปอยู่ในช่องโชคลาภมีโอกาสที่ส่งผลดีกับการมีลาภผลเลยนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับการที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในช่องโชคลาภนะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกและเดี๋ยวพอหลังวันที่สิบแปดดาวโชคลาภมาอยู่กับตัวแสดงว่าอะไรที่มันเป็นตัวเลขที่มันเกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยแหละมีโอกาสกับการก่อให้เกิดลาภผลกับคุณได้มากเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองจัดการเองจะค่อนข้างส่งผลดีนะครับซึ่งอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคู่นะครับหรือเพศตรงข้ามเวลาที่คุณไปเสี่ยงในเดือนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยส่งผลดีกับเรื่องลาภผลของคุณนะครับก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาตุลในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ